สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจ มีดังนี้ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ได้จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดพังงา ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมดีบุก ศาลากลางจังหวัดพังงา อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา โดยมีนายบุญเติมเรนุมาศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในการประชุม ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้จำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ซึ่งในวันเดียวกัน นางสาวนาลินาเจตนานนท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา พร้อมด้วยนางกิติยามาลี นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อม รองรับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการทำงาน ของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมจำปูน ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา โดยมีนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดการอบรม และมอบนโยบายในการขับเคลื่อน และประกาศนโยบายงดรับให้ของขวัญของกำนันทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา พร้อมด้วยนางสาวกรพัฒน์ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมเพื่อหารือแนวทางการกำหนดเงินรางวัลตอบแทน การทำงานของผู้ต้องขัง ณ อาคารโคกหนองนาเรือนจำจังหวัดพังงา โดยมีนายอาคมภูศรี ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงา เป็นประธานการประชุม ซึ่งในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ได้มอบหมายให้นายวิรัตสุมาลี นิติกรชำนาญการ เข้าแจ้งความดำเนินคดีนายจ้าง ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองพังงา กรณีฝ่าฝืนพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนหนึ่งราย และบันทึกคำให้การนายจ้าง เพื่อใช้ในการประกอบการดำเนินคดี ตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ แพปลา อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา จำนวนหนึ่งราย และในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ได้มอบหมายให้นางสาวลูกปลาจิตพันธ์ และนางสาวสุภานีจันแก้ว นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสอบการจัดระเบียบและคุ้มครองแรงงานต่างด้าว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับชุดสหวิชาชีพ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพังงา พร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมสถานประกอบกิจการกลุ่มเป้าหมาย ให้ปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ ฉบับลงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ แห่ง มีลูกจ้างรวมทั้งหมด เก้าสิบแปด คน ปรากฏว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่พบการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานค่ะ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวนานินาถเจตนานนท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุม และมอบหมายให้นางสาวพีรดาเสียงดัง และนางสาวสุนีขเนตพืช นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่ายจังหวัดพังงา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมนายเหมือง โรงแรมเลอเอราวัณพังงา ตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา โดยมีนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมดังกล่าวค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา สำหรับสัปดาห์หน้า ทีมสร้างสรรค์ข่าวของเราจะนำเสนอข่าวอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามกันนะคะ และพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ